คุยกับตัวแทนรัฐบาลนะครับถึงความจำเป็นในการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อดูแลการชุมนุมของกลุ่มกปปสรวมถึงการเตรียมตัวของประชาชนในพื้นที่ที่มีการประกาศบังคับใช้กฎหมายนี้กับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับในฐานะที่เป็นโฆษกสรสนะครับผมพูดคุยกับท่านผ่านทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณศศิพงศ์สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับอะไรที่เป็นเงื่อนปมสุดท้ายที่ทำให้รัฐบาลต้องประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่อยากให้เราคิดถึงความเข้มข้นของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ มีความสบายอกสบายใจนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนที่ เป็น เรียกว่าเป็นคนธรรมดาเป็นคนปกติเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงเนี่ยแหละครับก็จะมีความสบายใจนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าลักษณะของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็น่าจะทำให้ ผู้ที่ไม่สบายใจมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น
อืม
ผู้ที่คิดไม่ดีคิด
ครับ
ร้ายกับประเทศคิดร้ายกับพี่น้องประชาชน
ครับ
พวกนี้คงไม่ค่อยสบายใจแล้วครับที่มีการประกาศยกระดับของกฎหมายขึ้นครับ
ครับ อืม ครับท่านครับการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินจะกระทบต่อการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของประชาชนทั่วๆไปไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการประกาศใช้ กฎหมายในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่แหละครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับมีความรู้สึกที่สามารถที่จะ
ครับ
ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้นครับ
ครับครับ
แต่ว่าสำหรับอย่าง ผู้ที่คิด ไม่ปกตินี่แหละครับก็น่าจะ มีผลกระทบพอสมควรแหละครับ
ครับการออกนอกบ้านในยามวิกาลหรือว่าการรวมตัวกันของประชาชนจำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปอะไรพวกนี้นี่มีมีผลบังคับใช้กับการประกาศพรกฉุกเฉินไหมครับ
ครับผมขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาที่พวกเราเข้าใจกันโดยง่ายนะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการปฏิบัติซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตเป็นไปตามปกติ
ครับ
เช่นนะครับ งานเลี้ยงสังสรรค์งานบวชงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะทำร้ายหรือว่าคิด
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็ยังดำเนินกันไปตามปกติ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
มาตรงข้าม ก็เป็นการรวมตัวเพื่อที่จะคิดร้าย
ครับ
เป็นการรวมตัวที่จะคิดทำบางเรื่องบางสิ่งเนี่ยที่ทำร้ายต่อสังคม อย่างนี้เนี่ยก็คงจะลำบากขึ้นครับ
ครับการประกาศพรกพรกพรกฉุกเฉินในครั้งนี้เนี่ยทำให้ทางรัฐบาลประเมินว่าหลังจากนี้ต่อไปสถานการณ์น่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นการประกาศ เพื่อที่จะไม่ทำให้สถานการณ์ยกระดับรุนแรงมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยนะครับว่า เมื่อไรก็ตามที่มีการประกาศเนี่ยก็จะทำให้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะครับรู้สึกสบายใจได้มากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะทำให้คนที่คิดไม่ดีและก็คิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ เป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับสังคมตรงนี้แหละครับ
ครับ
คนเหล่านี้ก็คงจะลำบากใจมากขึ้นครับ
ครับ การประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จะมีผลอย่างไร โดยเฉพาะกับแกนนำกลุ่มกปปสครับ
ครับก็คงจะต้อง ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายและก็เป็นไปตาม
ครับ
สิ่งที่เขาพูดมากขึ้นนะครับ
ครับ
เช่น การประกาศเรื่องของการชุมนุมเป็นการชุมนุมตามกฎหมาย
อืม ครับ
เป็นการชุมนุมที่สันติอหิงสาปราศจากอาวุธ
อืม ครับ
ถ้าสิ่งเหล่านี้ปรากฏนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ยัง เป็นไปตามสิ่งที่เขาสามารถที่จะดำเนินการได้ตามกฎหมายก็คงไม่เป็น เรื่องที่ กระทำไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าการดำเนินการในลักษณะอื่นๆเนี่ยนะครับที่เป็นการขัดต่อกฎหมายก็คงจะปฏิบัติได้ยากขึ้นครับ
อืม ครับ การเดินขบวนในช่วงกลางวันขัดพรงเอ่อพรกฉุกเฉินไหมครับ ขออภัยครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในการ บังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ ก็เพื่อให้เกิดความสงบสุขและก็ เป็นการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ สังคมนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับคนส่วนใหญ่ที่จะต้อง ดำเนินชีวิตตามปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ภายใต้ กฎหมายและก็อยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้คงไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ
ครับ
แต่การดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ที่ขัดนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นการสร้างความลำบากและก็การ
อืม
ดำเนินชีวิตปกติของพี่น้องประชาชนต้อง ประสบกับสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ สุดท้ายครับ
ตรงนี้ต่างหากครับ
ครับ ครับ สุดท้ายครับท่านครับ
น่าจะต้องเป็นปัญหา
ครับ หลายฝ่ายกังวลว่าการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเอื้อทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตรงนี้เท็จจริงยังไงครับ
ตรงนี้ต้องต้องต้องเรียนเลยนะครับว่าจะตรงข้ามเลยครับ
ครับ
การบังคับใช้กฎหมายก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญก็คือประชาชนคน ปกติทั่วไปก็จะดำเนินชีวิตได้ได้สุขสบายมากขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่านะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้ความสำคัญนะครับ
อืม
กับเรื่องของบุคคลที่ปฏิบัติตัวแล้วก็ไม่ เรียกว่าสร้างความยุ่งยากให้กับสังคมมากกว่าครับ
ครับ ครับ เอาละครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นาวา